ไป อ่ะ พี่นนท์อุตสาหกรรมตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะอุตสาหกรรมบันเทิง
โอ้
ในฐานะรองนายกสมาคมของเรา
ผมคิดว่า เป็นไปในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วกันครับทีละเล็กทีละน้อยครับค่อยๆก้าวไปผมรู้สึกว่าน่าจะต้องใช้เวลาอย่างเร็ว5 ปี แต่อย่างช้ามากๆ25 ถึง 20 ปีก็แต่มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีด้วยมันเป็นเรื่องของความแบบความคุ้นชินความวางระบบมากมายอะไรเงี้ยการหว่านเมล็ดพวกไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทรัพยากรทั้งหลายให้มันเซ็ตเข้าที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลา
มันมีความเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับเพราะว่า ตอนที่ผมอยู่ในคุกอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราก็เห็น การที่เขาประชุมกันตลอดเลย ครับก็เลยรู้สึกว่ามันแล้วโปรเจกต์ใดๆที่พี่อนุกรรมการทุกท่านที่ทำงานอยู่วงการบันเทิงนี้อยู่แล้ว เสนอเข้ามาก็มาจากคนที่มีความรู้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามัน practical จริงๆ
ปัญหาส่วนมากมันมาจากอะไร
ก็คือยังคือก่อนหน้านี้มันอาจจะยังไม่มีการได้รับสนับสนุนมากกว่าแล้วก็ยังไม่ได้มีการดึง ผู้คนจากทุกเหล่า มารวมหัวกันจริงๆเพื่อบอกถึงปัญหาและหาวิธีการแก้ไขอย่างจริงจังตอนก่อนหน้านี้มันเหมือนแบบมีปัญหาแต่ว่าไม่ได้รวมตัวกันก็เหมือนบ่นอย่างเดียวบ่นอย่างเดียวบ่นอย่างเดียวมันก็เลยไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงๆจังๆสักทีนึงแต่ตอนนี้มันเหมือนมันเริ่มไปในทิศทางนั้นแล้ว
ขออนุญาตถามถึงปัญหาหลักๆที่มัน ยกตัวอย่างได้ไหมว่ามันคือยังไงบ้าง
เอาเช่นถ้าเอาอย่างชัดเจนที่สุดก็อย่างเรื่องพรบภาพยนตร์
ค่ะ
ที่ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วเช่นมันมีเรื่องเซ็นเซอร์เยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันก็คือกำลังแก้ไขกำลังทำให้มันเป็นไปตามที่คนในอุตสาหกรรมเนี่ยเห็นว่ามันสมควรอันนี้ก็เป็นหนึ่งในปัจจัยหรือก่อนหน้านี้ไม่มีทุนการช่วยเสริมการผลิต ตอนนี้ล่าสุดก็มีการอนุมัติงบบางส่วนไม่ว่าจะเป็นงบ pre-production ก็คือช่วยพวกเขียนบทหรืองบ production หรืองบ post production ก็มีคือโอเคอาจจะไม่ได้มากมายสักทีเดียวแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ดีกว่าไม่มีและในอนาคตถ้ามันผลตอบรับมันดีขึ้นเรื่อยๆงบนี้เท่าที่ผมทราบมาตามตรรกะของมันเนี่ยมันก็จะถูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆใช่
ก็ถือว่าได้เป็นการช่วยเหลือ
ใช่ครับ
เหมือนกันในการแบบ
ใช่
ทำงาน
ใช่ครับไม่ว่าคุณจะมีความเชื่อแบบไหนหรือมาจากที่ไหนวัยอายุเท่าไหร่แต่มันก็จะมีบางกองทุนที่ ผมรู้ผมใช้คำว่ากองทุนหรือเปล่าไม่ว่ากองทุนหรืองบอะไรใช่ไหม มันอาจจะมีบางเงื่อนไข แต่ละกองทุนนั้นๆอันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียดอีกทีนึง
แต่เชื่อว่าแบบว่าวงการอุตสาหกรรมแบบภาพยนตร์การถ่ายทำอะไรของไทยมันอัปเกรดขึ้นไหม
ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ผมมั่นใจมากๆเลยว่าถ้าไปในเพจซิ่งนี้นะไม่รู้จะเร็วจะช้าแต่อย่างน้อยอ่ะมันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในทิศทางที่ดีขึ้นแน่นอนเพราะว่า เราเห็น passion ของพี่ๆทุกคนที่มีความรู้และอยากจะช่วยจริงๆหรืออย่างล่าสุดโปรเจกต์ล่าสุดเลยที่กำลังจะเกิดขึ้นก็คือBangkok Film Festival ที่ไม่ได้มีมา 16 ปีแล้วเนี่ยก็กลับมาจัดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่าอะไรหลายๆอย่างมัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ด้วยความที่สถานการณ์ว่าเราช่วงนี้ทั้งการเมืองสังคมเศรษฐกิจอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นดาราเรื่องเจนซีอะไรเงี้ยที่เรามองบ้านเราอย่างไรบ้างอยากให้ไปในทิศทางไหนจะสนับสนุนอะไรบ้างมากกว่านี้ไหม
ผมว่าตอนนี้ก็อยากให้มันราบรื่นหน่อยเนาะแต่มันก็อาจจะไม่ได้ราบรื่นขนาดนั้นทีนี้ผมรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลานะคือผมก็ขอตอบแบบกลางๆแล้วกันเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับอนุกรรมการทุกท่านเลยเนี่ยผมพูดตามตรงว่าผมมีความรู้น้อยที่สุดเลยความรู้น้อยที่สุดเลย ถ้าเกิดได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ไม่ว่าจะเป็นคุณชาดำหรือว่าอนุหลักๆผมรู้สึกว่า ทุกท่านจะให้ความรู้ได้ดีกว่าผมเยอะมากๆครับผมแต่ผมก็เหมือน ทำหน้าที่การเป็นกระบอกเสียงให้ได้ สุดความสามารถอย่างเท่าที่ตัวเองทำได้ละกันว่าจริงๆอ่ะมันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะ Impact เนี่ยมันจะไม่ได้เห็นเร็วๆนี้หรอกถ้าพูดตามตรงเพราะว่า เราไม่ได้ต้องการสร้างผลงานนานๆที10เรื่องมีคุณภาพสักหนึ่งเรื่องเราต้องการสร้างสมมติสร้าง100เรื่องเราอยากให้มันมีคุณภาพสัก60-70เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะผลักไปได้ แต่สิ่งพวกนี้มันต้องทำให้ ที่เขาชอบใช้คำว่าแต่ต้องไปด้วยกันทั้งองค์คาพยพ
อ่า
มันไม่ได้แค่ส่วนใดส่วนหนึ่งและฉะนั้นการที่จะส่งเสริมให้ทุกๆด้านมันไปด้วยกันจริงๆอ่ะมันใช้เวลามาก
ในปีที่ผ่านมาแหละผมแบบว่าหนังเห็นหนังไทยแบบไปคว้ารางวัลไปแบบได้รับคำชื่นชมต่างประเทศเยอะอะไรเงี้ยแล้วคนเลยมองว่าเอ๊ะเสียดายเพราะว่าอุตสาหกรรมเราน่าจะแบบไปสู้ระดับต่างประเทศได้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ก็เป็นเรื่องจริงครับแต่ว่าก็มีหลายๆเรื่องที่อย่างล่าสุดเรื่องของ ที่พี่ใหม่ดาวิกาเล่น
ที่ใช้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะก็ไปได้รับรางวัลมาไปเข้าชิงที่งานมาแล้วผมคิดว่าก็นี่ไงคือมันเป็นบทพิสูจน์แล้วว่า ถ้าเรา ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้รับสนับสนุนขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดขนาดเราไม่ได้รับการสนับสนุนขนาดนั้น แล้ว เรายังทำได้ขนาดนี้ถ้าเรารับการสนับสนุนที่จริงจังและ มันไปกันเยอะมากๆมันจะขนาดไหน
ก็หวังว่าในอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นถ้าเราได้รับการสนับสนุนที่มันดีขึ้นกว่านี้
ผมมองว่าไม่ใช่ดีขึ้นผมมองว่าตอนนี้มีเริ
เริ่มมี่การสนับสนุน
มสนับสนุนแล้วผมมองว่าต้องต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องมันก็ เหมือนทำมาแล้วหยุดทำมาก็หยุดมันจะไม่มี มันจะไม่สามารถสร้างวงจรที่ แข็งแรงได้
การที่ต่างชาติเขามาลงทุนว่ายกกองมาถ่ายทำที่ประเทศไทยที่นนท์มองว่ามันเป็น
ผลดีเรื่องอันหนึ่งเรื่องชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือว่าโอเคระบบบ้านเรามันให้ความอำนวยการสะดวกเขานะเพราะฉะนั้นมันก็แล้วมันก็จะส่งต่อมาเรื่องของรายได้ ว่าเขามาลงทุนในบ้านเราว่าเวลาเขายกกองมาถ่ายเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ่ายเพราะประเทศเราเพราะฉะนั้นมันก็เชื่อมโยงกันหมด
แล้วพอหนังฉายออกไปอย่างเงี้ยนักท่องเที่ยวเห็นเนาะเขาก็เข้ามาเที่ยวในประเทศเรามากมาก
ก็มีส่วนทุกอย่างมีส่วน
ตอนนี้งานเรื่องของสมาคมนักแสดงเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนนี้ก็จะยัง มีทำโปรเจกต์เล็กๆเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็น monologue หรือว่าเพื่อสร้างความตระหนักว่าแบบการเป็นนักแสดงจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้นะมันอาจจะไม่ใช่ความเชื่อแบบโอ้ลงไปเต็มร้อยเพื่อแล้วแบบสุขภาพจิตไม่ดีอันเนี้ยก็ไม่ถูกไม่ควร หรือว่าล่าสุด ก็จะเป็นเรื่องของแบบไป co กับโอฟอร์สเพื่อสร้าง วิดีโอเพื่อเสริมสร้างความรู้เพื่อให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยสามารถเข้าไปศึกษาได้ฟรีอะไรอย่างเงี้ยเป็นอย่างนั้น
โอเค